สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง Around the Car นะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกันในหัวข้อเรื่องนะครับ ขับรถขูดฟุตบาทเคลมประกันได้หรือไม่นะครับ แล้วก็ถ้าเคลมเนี่ยจะต้องเสียค่าเสียหายส่วนแรกหรือเปล่านะครับ ก็หลายคนมีคำถามเข้ามานะครับว่าเวลาขับรถแล้วรถไปปีนฟุตบาท ล้อแม็กเกิดความเสียหาย ยางเสียหายนะครับ หรือสเกิร์ตหรือว่าตัวรถเองเนี่ยเป็นรอยครูดนะครับ เราจะสามารถแจ้งเคลมประกันได้หรือไม่นะครับ วันนี้ก็จะมาคลายข้อสงสัยนะครับ ว่าเราสามารถที่จะเคลมประกันได้ไหมนะครับ ต้องแยกเป็นกรณีนะครับสมมุติว่า รถเราทำประกัน ประเภทหนึ่งหรือว่าชั้นหนึ่งเนี่ย สามารถเคลมประกันได้นะครับ แต่ถ้าประกันของเราไม่ใช่ประเภทหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็น2บวก3บวกหรือว่าประเภท3ธรรมดานะครับ อันนี้รถขูดฟุตบาทแล้วไม่สามารถเคลมได้นะครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับ รถขูดฟุตบาทเป็นรอยเกิดความเสียหายนะครับ เคลมได้เฉพาะประกันภัยประเภทหนึ่งเท่านั้นนะครับ แล้วถ้าเกิดกรณีไปขูดมาแล้วนะครับ เราแจ้งเคลมเนี่ยเราจะเสียค่าเสียหายส่วนแรกหรือเปล่า อันนี้ ในส่วนนี้ไม่ ได้เก็บค่าเสียหายส่วนแรกนะครับ ยกเว้นกรณีที่ว่า มีการระบุ เป็นค่าดีดักไว้ในกรมธรรม์ตั้งแต่แรกนะครับ ว่าเราตกลงที่จะจ่ายค่าส่วนต่างก่อนการเคลมนะครับ ในกรณีที่เราเป็นฝ่ายผิดหรือไม่มีคู่กรณีนะครับ อันนี้เราต้องจ่ายค่าดีดักก่อนนะครับ ดูยังไงว่ากรมธรรม์ของเรามีค่าดีดักนะครับ ผมก็จะยกตัวอย่าง ให้ดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นกรมธรรม์ของเรานะครับ ถ้าเกิดว่า กรมธรรม์ของเราเนี่ยมีค่าดีดักเขาก็จะใส่ไว้ในหัวข้อนี้นะครับ เกี่ยวกับ ความเสียหายสูญหายต่อตัวรถยนต์นะครับ หัวข้อนี้ก็คือความเสียหายส่วนแรกนะครับ ถ้ามีช่องนี้ใส่ไว้ 2,000 บาท 3,000 บาท หรือว่า 5,000 บาท ในกรณีที่เราทำประกันชั้นหนึ่งแล้วรถเราไปขูดฟุตบาทนะครับ เราจะต้องจ่ายก่อนนะครับ ถึงจะเคลมได้นะครับ อันนี้ฝากทุกท่านนะครับ ก่อนเคลม กรณีเราทำประกันชั้นหนึ่งนะครับรถไปขูดฟุตบาทมานะครับ ก็ดูนิดนึงนะครับว่าเขาใส่ค่าดีดักไว้ในกรมธรรม์หรือเปล่านะครับเผื่อท่านไหนไม่รู้ไปซื้อเบี้ยถูกๆมานะครับ ในกรมธรรม์มีดีดักนะครับ เวลาไปเคลมเนี่ย การขูดฟุตบาทเนี่ยก็คือ การเกิดเหตุโดยไม่มีคู่กรณีนะครับ จะต้องเสียค่าดีดักนะครับ แล้วถ้าหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะถ้าเราเกิดเคลมเนี่ย เราจะเสียประวัติดีหรือเปล่านะครับ หรือว่าในปีต่อไปเนี่ยเบี้ยประกันจะเพิ่มหรือเปล่านะครับ อันนี้แน่นอนนะครับว่ากรณีมีการเคลมเกิดขึ้นเนี่ย ก็จะมีการปรับเบี้ยเพิ่มในปีต่อๆไปนะครับแนะนำว่าถ้าเกิดว่าไปขูดมาแล้วเป็นรอยไม่ใหญ่มากนะครับ เป็นรอยเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ อย่าเพิ่งไปแจ้งเคลมนะครับ รอให้ กรมธรรม์ใกล้จะหมดนะครับ ค่อยไปแจ้งเคลมซะทีเดียว เปิดใบเคลมซะทีเดียวนะครับ เผื่อว่าเอ๊ะเกิดไปขูดอีกเป็นแผลใหญ่กว่าเดิม อันนี้ก็จะได้เคลมไปครั้งเดียวเลยนะครับเพื่อที่เราจะไม่ได้ต้องเคลมบ่อยนะครับ ป้องกันว่าเราจะต้องเสีย ค่าเบี้ยเพิ่มในปีต่อไปเยอะ หรือว่าถ้าเคลมมากๆเนี่ยบริษัทประกันอาจจะแบ็คลิสต์คุณเลยนะครับ ในปีต่อไปเขาก็จะไม่รับประกันรถยนต์คุณนะครับนั้นเนี่ยสรุปง่ายๆได้ว่านะครับ เวลาขับรถแล้วรถไปขูดฟุตบาทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กเสียหาย ตัวยางเสียหายนะครับ หรือสเกิร์ตหรือว่าตัวรถเนี่ยเป็นรอยนะครับ สามารถเคลมประกันได้นะครับ โดยไม่เสียค่า excess นะครับ แต่ต้องระวังค่า deduct ที่ใส่หรือระบุไว้ในกรมธรรม์นะครับ ให้ดูดีๆก่อนนะครับ และกรณีที่จะเคลมกรณีขูดฟุตบาทได้ประกันของท่านจะต้องเป็นประกันชั้นหนึ่งเท่านั้นนะครับ แล้วก็ประกันเนี่ยสมมุติยางเสียหายฉีกขาดเนี่ยประกันก็จะจ่ายแค่ 50% ยกเว้นมีบางบริษัทเท่านั้นนะครับที่คุ้มครองยาง 100% นะครับนั้นเนี่ยก็คลายข้อสงสัยนะครับว่า รถขูดฟุตบาทเคลมประกันได้ไหมนะครับ สรุปได้ว่าถ้าเป็นชั้นหนึ่งเคลมได้ครับ ก็วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนๆต้องการรับชมคลิปดีๆเกี่ยวกับประกันภัยรถนะครับเกี่ยวกับตัวรถยนต์นะครับ ก็ฝากกดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมี หัวข้อต่างๆนะครับ มาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้ ต้องลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้ากับช่อง Around the Car นะครับ สวัสดีครับ